ปัญหาพฤติกรรมก้าวร้าวในเด็กที่มีความบกพร่องทางพัฒนาการและสติปัญญา อาจเกิดได้จากหลายปัจจัยด้วยกันนะคะ ทั้งจากตัวเด็กเองและผู้ดูแล ส่งผลให้ไม่สามารถควบคุมตนเองได้ทั้งทางด้านร่างกายและวาจาค่ะ ทั้งนี้ยังส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตประจำวัน และอาจก่อให้เกิดความยุ่งยากสำหรับผู้ดูแลนะคะ สถาบัน Rajanukul ขอเสนอแนวทาง ในการหยุดพฤติกรรมก้าวร้าวขณะอยู่ที่บ้าน เพื่อให้ทุกท่านได้สามารถนำไปใช้ได้อย่างเหมาะสมค่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่าบุตรหลานของท่านมีปัญหาพฤติกรรมเหล่านี้หรือไม่ค่ะ
ตีตัวเอง ตีผู้อื่น หยิกตัวเอง หยิกผู้อื่น ทุบศีรษะตนเอง ทุบผู้อื่น จิ้มตาผู้อื่น ลองใช้วิธีการหยุดพฤติกรรมตามตัวอย่างนี้นะคะ จับที่ข้อมือเด็ก จ้องตาเด็ก และบอกเด็กว่า หยุด
หนู
หรือไม่ทำ
หยุด
หรือเอามือลง
หนู หยุด
โดยใช้น้ำเสียงที่ทุ้มต่ำ
หนู หยุด
นุ่ม หนักแน่น ไม่ตวาด
หยุด
หรือตะคอกเด็ก หลังจากเด็กสงบ
แตะเบาๆแบบนี
ไม่พยายามตีซ้ำ
้
ให้จับมือเด็ก
แตะเบาๆแบบนี้
มาลูบสัมผัส
เก่งมากครับ
และบอกว่า แตะเบาๆ
แตะเบาๆแบบนี
พร้อมชมเด็กว่าเก่งมาก
้ แตะเบาๆแบบ
แต่ถ้าเด็กต่อต้าน ให้ออกแรงจับมือเพิ่ม เพื่อไม่ให้เด็กสะบัดได้ และดึงตัวเด็กมากอดไว้ หลังจากเด็กสงบ ไม่พยายามตีซ้ำ ให้คลายการกอดลง จับมือเด็กมาลูบสัมผัส และบอกว่า แตะเบาๆ พร้อมชมเด็กว่า เก่งมาก เด็กดึงผมตนเอง
แม่ครับพาไปพาผมไปซื้อขนมหน่อยได้ไหมครับ
ดึงผมผู้อื่น
แม่ไม่ว่างลูกแม่ทำงานอยู่
กระชากคอเสื้อไม่ยอมปล่อย
แม่
ผู้ใหญ่จับที่ข้อมือเด็ก
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยสมาร์ท
บอกเด็กว่า
โอ๊ย สมาร์ทปล่อย
ปล่อย หรือ
ปล่อยลูกปล่อยใจเย็นๆลูก
ไม่ทำ หรือ เอามือออก
ปล่อยครับปล่อยครับ
โดยใช้น้ำเสียงที่ทุ้มต่ำ
โอเคจับเบาๆลูกจับเบาๆจับแม่เบาๆ
นุ่ม หนักแน่น ไม่ตวาดหรือตะคอกเด็ก
เก่งมากลูกเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
หลังจากเด็กยอมปล่อยมือ
เก่งมากครับ
ไม่พยายามดึงซ้ำ
โอเค
ให้จับมือเด็กมาลูบสัมผัส
จับเบาๆลูกจับเบาๆจับแม่เบาๆเก่งมากลูกเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
และบอกว่า แตะ เบาๆ พร้อมชมเด็กว่าเก่งมาก
เก่งมากครับ
หากเด็กต่อต้านและไม่ยอมปล่อย ให้ออกแรงจับข้อมือเพิ่ม เพื่อไม่ให้เด็กสะบัดได้ และค่อยๆคลายนิ้วเด็ก โดยเริ่มจากใช้นิ้วชี้กดที่ข้อนิ้วก้อย เพื่อให้นิ้วก้อยคลายออก จากนั้นทำเช่นเดิมกับนิ้วนาง นิ้วกลาง นิ้วชี้ และนิ้วโป้ง เมื่อเด็กคลายนิ้วทั้งหมดแล้ว ให้รวบมือเด็กไว้ แล้วดึงตัวเด็กเข้ามากอด หลังจากเด็กสงบ ไม่พยายามจะดึงซ้ำ ให้คลายการกอดลง จับมือเด็กมาลูบสัมผัส และบอกว่า แตะเบาๆ พร้อมชมเด็กว่า เก่งมาก เด็กโขกศีรษะกระแทกกับพื้น ผนังห้อง โต๊ะ ผู้อื่น ขยับเด็กให้อยู่ในพื้นที่ปลอดภัย ผู้ใหญ่ใช้มือ หมอน ผ้าบังศีรษะเด็ก ป้องกันการกระแทก โดยใช้มือข้างที่ถนัด หรือทั้งสองมือ ล็อกศีรษะเด็ก ไม่ให้เคลื่อนไหวได้ โดยระวังไม่ให้เกิดการบาดเจ็บที่คอ หากเด็กดิ้นมาก ให้กอด หรือพันตัวเด็กด้วยผ้า โดยไม่ให้อุดกลั้นทางเดินหายใจ หลังจากเด็กสงบ ไม่พยายามจะโขกซ้ำ ให้คลายการกอด หรือคลายการพันผ้าลง พร้อมชมเด็กว่า เก่งมาก หากเด็กกัดตัวเอง กัดผู้อื่นไม่ยอมปล่อย ถ้าเป็นเด็กเล็ก ให้ผู้ใหญ่ใช้มือกดที่คางเด็กให้นิ่ง ไม่สะบัด เพื่อป้องกันการบาดเจ็บมากขึ้น บอกให้เด็กอ้าปาก พอเด็กปล่อย ให้พูดชม เก่งมาก จากนั้นสอนเด็กว่า อย่าทำแบบนี้อีก ไม่ชอบ ถ้าเป็นเด็กโต ให้ผู้ใหญ่ใช้มือกดกระพุ้งแก้มของเด็ก สองข้างเข้าหากัน ดันหน้าเด็กออกจากบริเวณที่กัด พร้อมบอกเด็กว่า ปล่อย หรือ ไม่ทำ หรือ อ้าปาก โดยใช้น้ำเสียงที่ทุ้มต่ำ นุ่ม หนักแน่น ไม่ตวาด หรือตะคอกเด็ก หลังจากเด็กยอมปล่อย ไม่พยายามกัดซ้ำ ให้กล่าวชมเด็กว่า เก่งมาก จากนั้นสอนเด็กว่า อย่าทำแบบนี้อีก ไม่ชอบ หากเด็กเตะ ถีบผู้อื่น ให้ผู้ใหญ่ใช้ร่างกายป้องกันตัวเองและหยุดพฤติกรรมเด็ก โดยบอกเด็กว่า หยุด หรือ ไม่ทำ โดยใช้น้ำเสียงที่ทุ้มต่ำ นุ่ม หนักแน่น ไม่ตวาด หรือตะคอกเด็ก ถ้าเด็กพยายามจะเตะซ้ำ ให้ล็อกตัวเด็ก โดยการกอด หลังจากเด็กสงบ และไม่พยายามจะเตะซ้ำ ให้คลายการกอดลง พร้อมชมเด็กว่า เก่งมาก ขว้างปา ทำลายสิ่งของที่ไม่เป็นอันตราย เช่น รองเท้า ของเล่น ของไม่มีคม ผู้ใหญ่บอกเด็กว่า หยุด หรือ ไม่ทำ โดยใช้น้ำเสียงที่ทุ้มต่ำ นุ่ม หนักแน่น ไม่ตวาด หรือตะคอกเด็ก ถ้าเด็กพยายามจะขว้างซ้ำ ให้จับมือเด็ก และบอกเด็กว่า
คลาสสิก
วางลง
หยุด
พอเด็กสงบ บอกเด็กให้เก็บของกลับมาไว้ที่เดิม
ไม่ทำครับ
ถ้าเด็กต่อต้าน ขว้างปา
เก็บของมาไว้ที่เดิมครับ
ทำลายสิ่งของไม่ยอมหยุด ให้ยืนยันคำสั่ง โดยจับมือเด็ก ไปเก็บของกลับมาไว้ที่เดิม พร้อมชมเด็กว่า
ครับ
เก่งมาก
มาก เก่งมาก
ขว้างปา ทำลายสิ่งของที่เป็นอันตราย เช่น แก้วน้ำ จานกระเบื้อง ผู้ใหญ่บอกเด็กว่า หยุด หรือ ไม่ทำ โดยใช้น้ำเสียงที่ทุ้มต่ำ นุ่ม หนักแน่น ไม่ตวาด หรือตะคอกเด็ก กันเด็กออกจากเศษวัสดุที่เป็นอันตราย ถ้าเด็กพยายามจะขว้าง หรือทำลายของซ้ำ ให้ล็อกตัวเด็ก โดยการกอด หลังจากเด็กสงบ และไม่พยายามทำลายของซ้ำ ให้คลายการกอดลง พร้อมชมเด็กว่า เก่งมาก จากนั้นผู้ใหญ่ทำความสะอาดพื้นที่ให้เรียบร้อย แล้วงดรางวัลหรือสิ่งที่เด็กชอบ พร้อมบอกเด็กให้รับทราบผลจากการทำลายของนั้นๆ เช่น เคยให้ดูการ์ตูน ก็ต้องงดไปก่อน จนกว่าเด็กจะมีพฤติกรรมที่ดีขึ้น
เป็นอย่างไรบ้างคะ หลังจากได้รับชมวิธีการหยุดพฤติกรรมก้าวร้าวขณะอยู่ที่บ้าน หวังว่าวิธีการเหล่านี้ท่านจะสามารถนำไปใช้หยุดพฤติกรรมเมื่อบุตรหลานของท่านมีพฤติกรรมก้าวร้าวที่บ้านได้ แต่อย่าลืมนะคะ ท่านต้องตั้งสติ แสดงสีหน้าที่มั่นคง เพื่อหยุดพฤติกรรมก้าวร้าวเหล่านั้น หลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรง เพราะจะทำให้เด็กจดจำพฤติกรรมและความรุนแรงที่ได้รับ ส่งผลให้มีปัญหาพฤติกรรมก้าวร้าวมากขึ้นค่ะ ทั้งนี้ควรหลีกเลี่ยงการพูดถึงพฤติกรรมที่เด็กแสดงออก เพื่อช่วยให้เด็กสงบลงนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ หากพฤติกรรมต่างๆเหล่านั้นมีแนวโน้มที่จะรุนแรงขึ้น แนะนำผู้ปกครองทุกท่านนะคะ นำเด็กพบจิตแพทย์ หรือท่านไม่สามารถระงับเหตุได้ ให้โทร หนึ่งเก้าหนึ่ง ค่ะ เพื่อช่วยระงับเหตุ และส่งต่อให้เด็กได้รับการรักษาตามขั้นตอนต่อไปค่ะ